ขอบอกว่าสาวๆที่อยากไปประเทศอังกฤษ เป็นคนที่มีระเบียบในชีวิต มีสองบุคลิก ทั้งความสุขุมและสนุกสนานอยู่ในตัว
พาคุณผู้ชมไปที่ประเทศญี่ปุ่นคุณผู้ชมค่ะตอนนี้ที่ฮอกไกโดเขามีวันงดเกมสำหรับเด็กๆแล้วนะคะ
ตายดีจัง
ค่ะ
พอประกาศออกมาเนี่ยเด็กร้องพร้อมกันทั้งเมืองเลยว่าโหอะไรอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่เด็กอย่างเดียวหรอกผู้ใหญ่ก็ร้องเชื่อสิ
นั่นแหละดิทำยังไงอ่ะ
นะ ใช่ไหมงดเกมงดยังไงเขาบอกว่า1สัปดาห์งด2วันไม่ให้เด็กๆเล่นเกมเลย
ตายเนี่ยเห็นไหมเนาะ
ให้พักผ่อนอยู่กับครอบครัวแล้วก็ใช้เวลาในการทำการบ้านอ่านหนังสือด้วย
อืม
นะที่มามีคืออย่างนี้ค่ะล่าสุดเนี้ยเขาไปทำการสำรวจดูผลคะแนนสอบโดยรวมของเด็กๆทั่วประเทศญี่ปุ่นแล้วผลออกมานะคะก็คือได้ผลว่านักเรียนในฮอกไกโดเนี่ยทำคะแนนในเรื่องของการเรียนที่โรงเรียนได้ต่ำที่สุดเลยเขาก็เลยขุดลึกลงไปว่าทำไมเด็กๆพวกนี้ถึงคะแนนเรียนเนี่ยนะคะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ออกมาค่อนข้างที่จะต่ำผลก็ปรากฏว่าเด็กๆเนี่ยใช้เวลาในการเล่นเกมมากเกินไปนั่นเองนะคะเขาก็เลยประชุมกันนะคะโดยเฉพาะคณะกรรมการการศึกษาของฮอกไกโดแล้วก็สมาคมผู้ปกครองและครูนะคะเขาก็เลยตกลงกันแล้วก็บอกว่าเอาอย่างนี้ถ้าเกมคือต้นเหตุทำให้เด็กนักเรียนเนี่ยคะแนนไม่ดีเราจะต้องลดนะคะให้พวกเขาเล่นเกมน้อยลงก็เลย
อืม อื ม
ค่ะ
ตัดสินใจที่จะตั้งวันงดเล่นเกมขึ้นมาสัปดาห์ละ2วัน
แล้วเขาสามารถทำได้จริงๆไหมอ่ะหมายถึงว่าเด็กเชื่อไหมอ่ะ
พี่เก๋ว่าญี่ปุ่นทำได้
พี่
โบว่าญี่ปุ่นทำได้ใช่
ทำได้ใช่
ญี่ปุ่นเป็นประเทศ
เนาะ
แน่นอน
ที่หนึ่งมีวินัยเคารพกฎระเบียบ รู้อะไรถูกอะไรผิดเขาทำได้เขาจะมี
อืม
ใช่
เห็นไหมหมู่บ้านแบบภาษาอังกฤษวันงด
อืม
ใช่
เกมคือเขาทำของเขาแบบได้อะ
นี่คือขนาดไม่ต้องออกเป็นกฎหมายไม่ต้องอะไรเลยนะเหมือนแค่ขอความร่วมมือเขาทำได้เลย
ระเบียบนี่คือแบบ
เป็นประเทศที่มีจิตสำนึก
คือมันมีหลายเรื่องไม่ใช่แค่เรื่องนี้นะเหมือนกับแบบพอเขาทำกันเป็นแคมเปญปุ๊บเฮ้ยมัน
ใช่
work
ใช่เจ๋ง
เออแต่ของเราอาจจะยากหน่อยอ่ะ
วันงดเกมอะเนาะ
วันงดเกมนะคะงั้นมารู้เลยไหมว่าทำไมต้องงดเกมใช่ไหมหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ในนั้นก็คือภัยของแสงสีฟ้าเคยได้ยินกันอยู่แล้วนะคะสำหรับนักช็อปออนไลน์
โอ้
นี่
นักเล่นเกมออนไลน์
เล่นเกม สตอกคนอื่นตลอด
<laughs> สองสาวตรงนี้นะคะมาดูกันว่าแสงสีฟ้าคืออะไรค่ะแสงสีฟ้านะคะเป็นแสงที่เราพบเห็นได้ในชีวิตประจำวันแบ่งออกได้ทั้งหมด เป็น7สีนะคะนี่คือแสงที่เราพบได้ประจำวันนะมีอะไรบ้างแดงม่วงส้มเหลืองน้ำเงินครามและเขียวนะคะแต่แสงสีฟ้ามีความต่างจาก7สีที่ไก่บอกไปคือแสงสีฟ้าเป็นแสงที่ให้ความสว่างมากที่สุดค่ะทำให้ดวงตานั้นเป็นอันตรายมากที่สุดสามารถทะลุทะลวงถึงจอประสาทตาแล้วก็มีพลังในการทำลายกระจกตาหรือจอประสาทตาได้มากกว่าแสงสีอื่นๆนี ความสว่างของแสงจะทำให้ดวงตานั้นล้าได้ง่ายนะคะนี่คือพลังของแสงสีฟ้านะคะแต่หากว่าเราหรี่แสงลงมากๆจะมีคำแนะนำใช่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เมื่อเวลาอยู่ในห้องมืดๆเนี่ยหน้าจอเนี่ยให้หรี่แสงลงเขาบอกถ้าเกิดว่าหรี่แสงลงมากๆดวงตาต้องเพ่งมองหนักขึ้นไปอีก
ค่ะ
อ๋
อืม
อาจเกิดอันตรายได้เช่นกันหากว่าเราใช้เป็นเวลานานนะคะนอกจากนี้ค่ะผู้ที่ใช้อุปกรณ์ที่ให้แสงสีฟ้าในสภาพแวดล้อมที่ไม่เหมาะสมเช่นอะไรบ้างอย่างที่บอกไปในที่มืดปิดไฟก็มีความเสี่ยงของปัญหาแสงสีฟ้าเพราะว่าแสงสีฟ้าก็อยู่รอบๆตัวเราได้เช่นคอมพิวเตอร์สมาร์ทโฟนแท็บเล็ตโทรทัศน์รวมไปถึงงานเชื่อมเหล็กเป่าแก้วอันนี้ใช้แสงสีฟ้าหมดเลยนะฮะ
อ อืม ค่ะ
วิธีการที่เราจะหลีกเลี่ยงพฤติกรรมแสงสีฟ้านี้ทำอย่างไรเขาบอกว่า เราจะต้องไม่เป็นตัวอย่างให้กับลูก
อ๋อ
อันนี้สำคัญที่สุดค่ะเพราะว่าลูกๆเด็กๆเห็นเราทำอย่างไรเด็กก็จะทำอย่างนั้นนะคะ
อืม
แล้วก็ทำให้พฤติกรรมอื่นๆที่ตามมาคือเด็กขาดสมาธิในการทำกิจกรรมเช่นเมื่อเปิดดูโทรศัพท์เล่นเกมขณะทำการบ้านงานที่ได้รับมอบหมายก็ทำไม่สำเร็จนะคะ
อืม
อุปกรณ์ไฮเทคต่างๆมีสิ่งเร้าในการเปลี่ยนแปลงของอุปกรณ์นั้นมากมายเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาเป็นสาเหตุทำให้ลูกของคุณอารมณ์ฉุนเฉียวง่าย
อ๋อเหรอ
โอ
รู้หรือยังทำไมบ้านนี้ลูกเป็นคนเจ้าอารมณ์จัง
้
อ๋อ
เลยนางเหวี่ยงสุดๆนั่นนี่นู่น
ค่ะ
อืม
พ่อแม่อยู่กับอุปกรณ์พวกนี้นะคะจึงทำให้ลูกเป็นแบบนี้สุขภาพไม่ต้องพูดเรารู้กันอยู่แล้วเรื่องของสายตาจอประสาทตานะคะมีอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อทุกอย่างเลยอาหารช่วยได้ที่เขาแนะนำมาคืออาหารที่เป็นสีส้มและสีเหลือง
ค่ะ อืม
ค่ะ
ก็คือให้เบต้าแคโรทีนนะคะอันนี้เอามาบอกเอามาเล่าให้ฟัง
ค่ะ
เรื่องของสุขภาพ
อ๋อ เนาะ
นี่เริ่มปวดตาแล้วพี่ปู
เออโอ้
ตาเริ่มพร่า
มันล้าอะมันแบบน้ำตามันไหลง่ายอะค่ะ
เป็นไหม นั่นน่ะ
เออแป๊บแป๊บ เหมือนกับอินอะไรตลอดเวลาเหมือนกับซึ้งอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
เออ ปรากฏว่าแสง
ค่ะ
แสงโอ
เออ
ใช่แล้วนะคะมาดูดีกว่าแสงก็มี
้
ค่ะ
ประโยชน์เช่นเดียวกันนะคะกับอันนี้ค่ะเป็นที่เนเธอร์แลนด์นะคะเป็นถนนเส้นหนึ่งค่ะที่ทำให้สามารถผลิตไฟฟ้าได้นะคะเป็นทั้งเส้นเลยนั่นก็คือแผงโซลาร์เซลล์นั่นเองนะคะแล้วก็เป็นทางจักรยานด้วยเขาได้ออกแบบมาอย่างดีเลยนะคะเป็นโครงการที่เจ๋งที่สุดแล้วก็ดีมากๆเลยค่ะคือเอาแผงโซลาร์เซลล์เนี่ยไปแปะไว้บนพื้นถนนค่ะที่เป็นทางจักรยานทั้งเก่าแล้วก็ใหม่ออกแบบมาอย่างดีเลยนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพื้นผิวของการปั่นจักรยานเนี่ยมันต้องมีแบบว่าความเรียบเนียนใช่ไหมซึ่งเขาก็ออกแบบมานะคะว่ามันจะไม่ลื่นแล้วก็ไม่มีรอยต่อนะคะที่จะทำให้นักปั่นเนี่ยเกิดอันตราย
ค่ะ อืม
ซึ่งถนนบนเนเธอร์แลนด์เนี่ยนะคะต้องบอกว่ามีความยาวเนี่ยถึง 140,000 กิโลเมตรซึ่งถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ยมันก็มีพื้นที่มากกว่าค่ะมากกว่าบนหลังคาซะอีกด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะถ้าติดแผงเหล่านี้เนี่ยตามถนนต่างๆเนี่ยนะคะก็จะทำให้สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้เยอะมากแล้วก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยไป กระจายไปที่เพื่อนบ้านได้ด้วยนะคะซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยมีชื่อโปรเจกต์ว่า Solar Road นั่นเองค่ะผลิตกระแสไฟฟ้าเนี่ยได้ 50-70 กิโลวัตต์ต่อพื้นที่ 1 ตารางเมตรต่อปีด้วยนะอ่ะก็อันนี้ก็อยู่ในการทดลองอยู่แต่ว่าถ้าในอนาคตสำเร็จเนี่ยเขาบอกว่าเขาจะเอาส่งไปให้แบบว่าประเทศเพื่อนบ้านแล้วก็เหมือนกับเป็นเหมือนกับสินค้าส่งออกได้เลยเนาะ
อ๋อขอให้สำเร็จเร็วๆเนาะ
เจ๋งเนาะ ใช่แล้วคือออกแบบมาอย่างดีนะคะโดยการที่ไม่มีรอยต่อ
ค่ะ
ไม่มีความเขาเรียกว่าลื่นอะปกติแผงโซลาร์เซลล์มันจะดูเหมือนจะลื่นใช่ไหม
อ่า ค่ะ
โดนน้ำอาจจะลื่นปลื้ดลื่นปลื้ดแต่อันเนี้ยออกแบบมาพิเศษมากๆสำหรับนักปั่น เจ๋งเนาะ
คนคิดเก่งมากอ่ะ
แล้วก็มีประโยชน์มากๆด้วยอะผลิตไฟฟ้า
อ่า
เลิศ
ค่ะ
มาดูการเตรียมตัวก่อนไปฝึกการแข่งขันนะคะครั้งใหญ่ฟุตบอลโลกค่ะ
อ่า ค่ะ
ค่ะ
ฟุตบอลโลกหญิงแหมเป็นที่ฮือฮามาก่อนหน้านี้ว่าเราได้เข้ารอบสุดท้ายด้วยนะคะไปดูการเก็บตัวกันค่ะเขาจะแข่งกันเดือนมิถุนายนนี้แล้วนะคะทีมนี้ค่ะเป็นทีมชาติไทยถูกเรียกเก็บตัวตอนนี้นะคะฝึกซ้อมอยู่ที่สนามเลียวสเตเดียมรังเหย้าของสโมสรบางกอกกลาส FC นะคะภายใต้การคุมทีมของโค้ชหนึ่งฤทัยสะทองเวียง30 คนค่ะก่อนที่จะมีการตัดให้เหลือ 25 คนในสัปดาห์หน้าจะมี 5 คนต้องเป็นคนไปนะคะแล้วก็มีการเรียกอดีตโค้ชทีมปตท.ระยองชัยยงคำเปี่ยมค่ะมาทำหน้าที่เป็นโค้ชผู้รักษาประตูอีกด้วยช่วงนี้นะคะเน้นเรื่องของการสร้างความแข็งแกร่งให้กับร่างกายควบคู่ไปกับเรื่องของความสัมพันธ์ในทีมอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันทุกคนต้องมีความสามัคคีกันนะคะก่อนที่นักเตะชุดนี้จะเดินทางไปที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ในวันที่
ค่ะ
3 กุมภาพันธ์เป็นเวลา 1 เดือนค่ะนี่นะคะก็พร้อมที่สุดเลยหญิงแกร่งของเรา
ค่ะ
ใช่แล้วดูทุกคนฟิตมากเลยเนาะแบบไม่ดูไม่มีไขมันเลย
นะคะ นะ
จริง
อ่ะมาดูวิธีที่มุมบอกกันไปนะคะกับการทำผ้าพันคออยากจะวาเลนไทน์อยากจะทำผ้าพันคอให้แฟนหรือว่าอะไรก็ตามแต่ไม่มีอุปกรณ์รู้สึกว่าเอ้ยมันยากจังเลยกับการที่จะต้องมานั่งถือไม้หรือต้องมานั่งเพลงนะคะ
เออ ค่ะ
อันนี้ง่ายมากๆค่ะเพียงแค่คุณมีไหมพรมแต่จะเส้นใหญ่หน่อยนะจะได้
ค่ะ
รีบๆถักเสร็จ จะได้แบบ
<laughs> เวลาน้อย
นั่น
เวลาน้อย
เวลาน้อย
คือเหตุผลจริงๆเหรอ
เพราะว่าไม้ผืนเล็กมันต้องถักนานไง
โอเคโอเค
วิธีการง่ายมากๆค่ะแค่2มือของเรานะคะเดี๋ยวให้ดูคลิปแล้วก็ทำตามพร้อมๆกันได้เลยเนี่ยเพียงแค่ใช้มือเนี่ยแทนไม้
คือหลักเหมือนกันใช้ไม้เลยเพียงแต่
อืม
ใช่
ว่าเปลี่ยนไม้เป็นข้อมือเรา
ใช่ เนี่ยง่ายไหมดูเหมือนจะยากนะแต่คือก็แค่เปลี่ยนจากไม้เนี่ยมาเป็นมือแล้วก็จะได้แบบว่าผ้าพันคอผืนหนานุ่มด้วย
โห
อ๋อแล้วถักไปเรื่อย
มันต้องขยันมากอ่ะ
ใช่
ไม่แล้วถ้าถักไม่เสร็จแล้วเราจะเอาไอ้ห่วงนี้ไปไว้ตรงไหนอ่ะ
เก่งอ่ะเก่งอ่ะ
นั่นไงเป็นการบังคับตัวเองไง
ๆคิดอยู่เหมือนกันปกติมันวางห่วงไว้ได้ไงแล้วพอมาถักต่อนี่ยังไงล่ะเนี่ย
แต่ว่าด้วยความที่ห่วงมันใหญ่ถอดไว้ได้แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาใส่ใหม่น่าจะไม่
พอ
น่าจะถอด
พังนะ
ไหวนะพอไหวนะ
ได้
เพราะห่วงมันใหญ่อยู่เนาะ
เออ
เป็นการบังคับตัวเองไงว่าเธอจะต้องถักให้เสร็จ
อุ้ยน่ารักมากเลยชอบ
ก็ แต่ออกมาคงใหญ่แล้วฟูอ่ะ
น่ารักนะ ใช่ใช่ใช่
คงจะแบบคือไม่ใช่แค่ผ้าพันคอแล้วล่ะค่ะบุ๋มว่าถักผ้าห่มเถอะ
เฮ้ยไม่หรอก
ถ้าใหญ่ขนาดนี้
เฮ้ยมัน
ชอบมากเลยอ่ะ
พี่หน้าคะ
เฮ้ยโอเคเลยอ่ะ
สวยอะ
พี่ไก่ชอบสีครีม
ค่ะ
ค่ะเห็นพี่หน้าอยากถักค่ะ
ค่ะหนูขอสีดำ หนูขอสีดำนะคะพี่หน้า
ออเดอร์เลย
เดี๋ยวพี่น่าถักมาให้แต่ไม่รู้เสร็จหรือเปล่านะคะ
จ้า นั่นไงคะว่าแล้วค่ะ
เฮ้ยโอเคอยู่นะ
ใช
ใช่ไหม่เพราะฉะนั้นเนี่ยถือใครบอกว่าแบบโอ้โห ต้องหากิจกรรมทำอย่างงู้นอย่างนี้ต้องแบบไปซื้อไปอะไรไม่ต้องเลยจ้ะ
แต่ถ้ามีเวลาแบบว่าไม่กี่ชั่วโมงนะแต่ว่าเนี่ยด้วยความที่มันใหญ่ไงหมายถึงว่าหนึ่งห่วงมันใหญ่เนี่ยทำแป๊บเดียวก็เสร็จนะ
อ่า
ใช่ใช่
ใช่
ไม่ต้องไปถอดเก็บก็ได้เนี่ยดูสิ
เนาะ
เลิศอยู่
ยังไงอะยังไงอะพันซิพันซิพันให้ดูที่คออันนี้มีวิธีการเก็บ
ชอบมากเลยอ่ะ
อ๋อก็คือร้อยเป็นเหมือนแบบเชือกไป
นี่
ไหนดูสิโอ้
นี่คือทำเป็นเสื้อได้เลยนะเนี่ย
ไหนดูสิโอเคอยู่อ่ะ
โอ้ ย
โอ้ยหนานุ่มอ่ะ
โอเคอยู่
โอ้ ย
พี่หน้าหนูสี
สาระมันยอดมาก
ชอบอ่ะ
ดำไม่ก็สีแดงเข้มนะ
จริงๆเห็นไหม
ได้ค่ะ รับปากไว้ก่อนแต่ไม่รู้ทำสำเร็จหรือเปล่านะคะ
ไม่แต่ว่าเคยนะถักผ้าเช็ดหน้าผ้าพันก้อยใครจะไรนะเลิกทุกคนเลย
เออฮะ
ไม่เข้าใจเหมือนกัน
จริงเหรอ
อ้าว
เคยเหมือนกันค่ะ แต่ไม่
ถักให้ใครนะเลิกหมดเลย
เอาเหรอแสดงว่าถักหลายผืนแล้วดิ
งั้น หยุดทำได้แล้ว
หยุดทำนะอ๋อโอเค
หยุดทำได้แล้วค่ะ
โอเคมาดูข่าวสุดท้ายปิดท้ายในวันนี้นะคะเป็นเรื่อง
ค่ะ
ค่ะ
ราวของพาสปอร์ตค่ะแต่ว่าเป็นพาสปอร์ตที่เก๋ๆเป็นเรื่องของความปลอดภัยด้วยแล้วก็สวยด้วยนะคะเป็นพาสปอร์ตของประเทศแคนาดาเป็น
อ่า
ค่ะ
อย่างไรไปดูกันเลยค่ะนี่นะคะนอร์เวย์เคยทำมาแล้วนะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยแคนาดาเข้าไปล้ำนอร์เวย์อีกดีไซน์เหนือความคาดหมายเพราะว่าสามารถสะท้อนแสงแบบ
อืม อ๋อ
UV โดยจะแสดงสีสันแล้วก็รายละเอียดภายใต้แสงจาก
ค่ะ
black light ได้เท่านั้นแล้วก็เป็นแบบนี้ทุกหน้าไม่ใช่เฉพาะหน้าแรกเท่านั้นนะคะความลับของภาพสะท้อนแสงนี้จะแสดงแต่ละหน้าไม่เหมือนกันด้วยแสงปกติจะไม่โชว์ให้เห็นลายสวยงามอะไรเลยคือดูเหมือนปกติทั่วไปนี่แต่พออยู่ภายใต้
ค่ะ อืม
black light เปิด black light ขึ้นมาปุ๊บโอ้โหภาพออกมาสวย
สวยอ่ะ
เก๋อะ
มาก
อ่า
ภาพสะท้อนแสงออกมาเลยนะคะซึ่งเขาไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามอย่างเดียวค่ะเขาเน้นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยของ
อ่า
Biometric Passport นี่เขาเรียกว่าเป็นหลักการ
นั่น
Biometric Passport นะคะยากต่อการเลียนแบบด้วย
ค่ะ
ดูสิ
คือ
สวยมาก
พอมืดปุ๊บเนี่ยจะสะท้อนแสงออกมาเลยเป็นภาพใช่ไหมโอ้โห
ใช่ค่ะเนี่ยถ้าไม่ใช่ black light ก็เป็นเหมือนอันแรกก็ดูธรรมดาไม่ได้อะไรเยอะแยะ
ใช่ ตายแล้วแคนาดาเขาไปถึงไหนแล้วเนี่ย
ขอโทษนะคะลายขนาดนี้ก็คงจะใครจะเลียนแบบไม่ได้ละค่ะ
อืม
เกรดแบบว่าหิมะหรือว่าแบบเป็นลาย
ไม่ไอ้ลายไม่มีปัญหาแต่เทคนิคนี่สิโอ้ยคนไทยนี่ลายนี่ขอโทษนะจ๊ะ
สุดยอดอ่ะ
โอ้ลายชนะเลิศ
ฝีมือศิลปินบ้านเรา
ลาย
อยู่
นี่
กันหนกขึ้นมาเลย
อย่างนี้
นะคะ
นะคะ
โอเคค่ะ
โอ้ดีมากๆเลยนะคะวันพรุ่งนี้คุณผู้ชมค่ะอย่าลืมติดตามรายการผู้หญิงถึงผู้หญิงให้ได้เพราะว่าเราจะคุยกันถึงเรื่องของการเงินจะมีผู้เชี่ยวชาญมาแนะนำคุณผู้หญิงในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะในเรื่องของภาษี อะไรเอ่ยที่จะช่วยคุณเนี่ยลดหย่อนภาษีได้บ้างนะคะ และผู้หญิงที่โสดกับผู้หญิงที่แต่งงานจะต้องเสียภาษีต่างกันยังไงบ้าง และที่สำคัญวิธีที่จะทำให้เงินทำงานให้คุณทำยังไงให้เงินเก็บงอกเงยฟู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 ขึ้น
นั่น
ค่ะ
มาวันพรุ่งนี้ติดตามผู้หญิงผู้หญิงให้ได้ค่ะ
ต้องฟังเลยนะที่ว่าเรื่องภาษีสำหรับคนโสดคนแต่งงาน
ใช
ค่ะ
่
เพราะถ้าเกิดภาษีอันไหนที่แบบว่าดีสุดถูกสุดเดี๋ยวเลือกอันนั้นเลย
เออ
สถานะปัจจุบันไม่เกี่ยว
สรรพากรรออยู่แล้วค่ะ
อ๋อเหรอ
หรือมีอยู่ก็ไปเลิกซะ
ไม่ได้อีกนะ
ให้กลายเป็นคนโสด
ค่ะ
โอเคขอบคุณเสื้อผ้าพวกเรานะคะมิสเซลฟิสนะคะแล้วก็เครื่องประดับเจมพิสบายชูชัยติดตามทุกท่านที่ชมพวกเราในช่อง
ค่ะ
Family นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ